ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตราสามสิบเอ็ด ผู้ใดกระทำการอย่างใดๆดังกล่าวต่อไปนี้ ให้ถือว่ากระทำผิดฐานละเมิดอำนาจศาล อนุมาตราหนึ่ง ขัดขืนไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของศาลตามมาตราก่อน อันว่าด้วยการรักษาความเรียบร้อยหรือประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาล อนุมาตราสอง เมื่อได้มีคำร้องและได้รับอนุญาตจากศาลให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบหกทับหนึ่ง แล้ว ปรากฏว่าได้แสดงข้อเท็จจริงหรือเสนอพยานหลักฐานอันเป็นเท็จต่อศาล ในการไต่สวนคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาล อนุมาตราสาม เมื่อได้รู้ว่าจะมีการส่งคำคู่ความหรือส่งเอกสารอื่นๆถึงตน แล้วจงใจไปเสียให้พ้น หรือหาทางหลีกเลี่ยงที่จะไม่รับคำคู่ความหรือเอกสารนั้นโดยสถานอื่น อนุมาตราสี่ ตรวจเอกสารทั้งหมดหรือฉบับใดฉบับหนึ่ง ซึ่งอยู่ในสำนวนความหรือคัดเอาสำเนาเอกสารเหล่านั้นไป โดยฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติมาตรา ห้าสิบสี่ อนุมาตราห้า ขัดขืนไม่มาศาล เมื่อศาลได้มีคำสั่งตามมาตรา สิบเก้า หรือเมื่อมีหมายเรียกลูกหนี้ตามคำพิพากษา หรือบุคคลอื่นตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด